ขาสั้นคาโก้ค่ะ ขาสั้นคาโก้ ขาสั้นคาโก้ตอนนี้นะคะ ของเนี่ย แทบจะไม่มีเลย หายากมากเลยค่ะตอนนี้หายากมาก ขาสั้นคาโก้ตอนนี้หายากมากเลย มีน้อยด้วยค่ะถึงมีก็มีน้อย ขาสั้นคาโก้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่แล้วนะคะลืมละ เอาน้ำกับกาแฟ อ๋อ สี่พันห้าประมาณร้อยกว่าตัวเนาะอันเนี้ยถ้าจำไม่ผิด
ร้อยกว่าตัว ตัวนี้มันเบอร์สองนะ มันเบอร์สี่
อ่ะตัดได้เลยค่ะขาสั้นคาโก้ ขาสั้นคาโก้ ใครที่ถามหาขาสั้นคาโก้อยู่นะ อ่ะมารหัสนี้เลย มารหัสนี้ กระสอบ สี่พันห้าร้อย บาท เดี๋ยวหนูใส่รายการให้นะคะสักครู่ ขาสั้นคาโก้นะคะต่อไป อ่ะใครรับสอบนี้แจ้งได้นะคะโปรโมชั่นเรามี รีดฟรีให้ ส่วนใครอยากได้กระสอบใหม่ก็พี่แจ้งน้อยมินได้เลยนะ ขาสั้นคาโก้ แคปรูปป้ายมาก็ได้นะคะ แคปรูปป้ายมา สี่สิบห้ากิโลค่ะก็ประมาณร้อยกว่าตัว ประมาณร้อยกว่าตัว อ่ามองเอากระสอบมานะ มาใส่เลย เออเอากระสอบมานะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูขาสั้นคาโก้กัน ขาสั้นคาโก้ห่างหายจากการเปิดรีวิวไปนานมากแล้ว ไม่ได้เปิดกันนานมากแล้วพี่ขาสั้นคาโก้ นี่เลยนะ แคปมาได้ค่ะแคปมาได้ แคปแล้วก็ทักมาได้เลยใครอยากได้ขาสั้นคาโก้ป้ายนี้ deadstock โผล่เลยอะดูดิ อ่ะแบบหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ปูดูว่ามันไกลไปหรือเปล่าขยับมาด้านใน ขยับไปด้านใน ขยับมาอีก มาอีกมาอีก โอเค โอ้โหเปิดตัวแรกมาก็ลีแล้วค่ะ ลีแล้วอ่ะ อ่ะเปิดแบบไหนได้แบบนั้นนะคะ ตัวนี้อะไรอ่ะ Original Vintage นะคะตอนนี้ cargo short ขายดีมากเลยค่ะพี่ขายดีมากไซส์สวยจังเลยอ่ะ American Eagle ค่ะ สามสอง เนี่ยงานใหม่มือหนึ่ง โอ้โห งานใหม่มือหนึ่งค่ะ ป้ายห้อยเลย คัดหัวขายได้เลย คาโก้เดี๋ยวนี้ก็ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะ ลูกค้าชอบกันเลยอ่ะ ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลย รีดอย่างเดียวก็สวยแล้วค่ะอยากจะให้รีดแจ้งได้นะคะ กระสอบที่เปิดก็รีดฟรีค่ะ โอ้ย Red Head Red Head Red Head สติ๊กเกอร์ออกด้วย ไซส์ถือว่าโอเคค่ะ ได้ไซส์สวย ได้ไซส์สวยแล้วก็เอ่อได้ แบรนด์ออกดีอยู่นะคะ เนี่ย แล้วราคามันไม่สูงมากค่ะ ลูกค้าก็ ไปต่อได้คัดหัวได้ นะคะ เป็นแนวกระเป๋าข้างก็มี คาโก้เดี๋ยวนี้ของหมดนะคะมากี่รอบก็หมดค่ะ แล้วไซส์คือดีมากเลยอ่ะ ยี่ห้อก็ออกดีค่ะ อืม ตำหนิอาจจะมีบ้างนะคะเล็กน้อยซักออกได้ อาจจะแค่เปื้อนแบบคราบ อะไรอะ คราบดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เกสค่ะ
ไปดิ
ไซส์สามสองค่ะ ลายทหาร Wrangler ค่ะพี่ สวยๆเลย Sonoma ค่ะ มันพับกันอยู่นะแป๊บหนึ่งนะคะคะ ขอกระจายก่อนโอ้ยโคลัมเบียนะ นี่ ล่างๆยังสวยเลยนะโคลัมเบียจ้ะ พวกผ้าแห้งไวก็มีนะคะงานแนวเดินป่า
อ๋อโพลิสเตอร์
American Eagle ค่ะงานแนว army ค่ะ army short รีวายจ้า มาครบแล้วนะรีวายรีแรงเลอร์มาครบแล้วนะ สวยเลย ราคาโดน ไซส์ดีมากเลยอ่ะไม่เกินสามหกอ่ะไซส์สวยจังเลย Nautica จ้ะ L สามหก คือสามแปดมีบ้างนะแต่ว่าไม่ไม่ได้เยอะอ่ะตัวนี้ก็สามหกนะ Old Navy เนี่ย มา Old Navy ตัวนี้ก็สามหกนะ Arizona เนี่ยอ่ะตัวนี้สามแปดเนี่ยเห็นไหมคะคือเจอน้อยมากค่ะ อาริโซนานะคะสามสี่ ไซส์ถือว่าสวย อืม มี เชือกอะไรอย่างเงี้ยครบเลยอ่ะ ไซส์ดีอ่ะดูดิ รีดพี่รีดแล้วคือมันมัน เห็นชัดเห็นชัดแล้วทำราคาได้ดี ทำราคาได้ได้อีกอ่ะคือถ้าพี่รีดอ่ะทำราคาได้มากกว่า ลูกค้าที่แบบเปิดกระสอบและขายเดิมๆอ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นแนวเหมือนคล้ายๆผ้าร่มนะคะผ้าแห้งไวอะไรเงี้ยนี่ ซี เค ผ้าตารางค่ะ ลีมาอีกแล้วนะลีลีได้ไซส์สวย โอ้โห ทอมมี่ค่ะ ทอมมี่รีแลก นูติก้าค่ะได้แบรนด์ดีจังเลยอ่ะ แบรนด์ดีมากเลยรีวายค่ะเดนิเซนค่ะโหแบรนด์ออกดีมาก ดูดิ อาริโซนาจ้ะแบรนด์ดีมากเลยพี่ สวยงามแก๊ปจ้า แก๊ปโอ้ย อ่ะใครชอบนะคะรหัสนี้ จัดได้เลยดิกกี้จ้า ดิกกี้เอ้ย แนะนำนะคะ สินค้าราคาถูกค่ะ เน้นแบบว่าขายง่ายขายไวตอนนี้คาโก้กี่รหัสก็หมดค่ะ ขายดีมากค่ะคาโก้ตอนนี้ กี่รหัสก็ของหมดค่ะคาโก้ ไซส์สามสองสามสี่อย่างเงี้ยพี่ ไซส์สวยมากเลยอ่ะดูดิ ไซส์สวยไซส์งามมาก ไซส์ดีมากเลย สวยงามนะ มีกาฮาร์ดด้วยเหรอ โอ้ยได้ครบ โอเนวี่ค่ะ เฮ้ยได้แบรนด์ครบเลยอ่ะ ใช่ กาฮาร์ดค่ะอ่ะสอบนี้นะคะจัดเลย กระสอบที่เปิดรีวิวรีดฟรีนะลูกค้า ไม่ต้องจ่ายค่ารีดนะ Dockers ค่ะ คือ ที่ไปถึงก็ขายได้เลยค่ะ ขายได้เลยโปโลจ้ะ Ralph and Lauren นะ เนี่ยสวยมากอ่ะสวยมากนะคะ งานดีมากเลย สวยงามสวยงาม โคลัมเบียอีกแล้วโอ้โห อ่ะได้แบรนด์ดังอยู่นะ สัดส่วนงานตำหนิถือว่าน้อยนะคะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ไซส์สวยๆค่ะ ใครชอบกระสอบนี้แจ้งเลย แจ้งได้เลย ใครชอบสอบนี้แจ้งได้เลย จัดเลยจ้า กระสอบต่อไปนะคะเป็นขาสั้นผู้ชายค่ะ อ่ะ ขาสั้นผู้ชายป้ายสิงโตนะพี่ จะมี รหัสหนึ่งมีแค่ลูกเดียวอีกรหัสมีแค่สองลูกหมดแล้วคือไม่มีแล้วจริงๆค่ะ มีแค่นี้แล้วก็ มาไม่บ่อย เบอร์หนึ่งมาน้อยค่ะใครที่ชอบงานเบอร์หนึ่งนะ กระสอบที่เปิดรีวิวมีโปรรีดฟรีนะคะลูกค้า ได้แบรนด์ดีอ่ะ Aeropostale อ่ะได้แบรนด์ดีจังเลย สวยจังแบรนด์สวยจัง ภาพชัดไหมคะภาพชัดไหมงานงานมัวไหมไม่มัวเนาะ ชัดอยู่เนาะ ภาพชัดเนาะ พี่พี่หม่องขยับไปด้านหน้า โอเค อ่า ชัดนะคะอยากให้เห็นชัดๆเนี่ยอยากให้เห็นชัดๆนะชัดนะ แก๊ป เปิดแบบไหนได้แบบนั้นเลย ทุกอย่างในกระสอบ อืม ยี่ห้อดีมากอ่ะ ราคานี้ถือว่าโอเคเลยนะคะตกเฉลี่ยตัวหนึ่งประมาณสี่สิบบาทนะ สี่สิบบาท ถือว่าสวยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบนะคะ โอ้โหดูดิตูดใบโพด้วยนะคะเป็นแนวแบบ ทหารอาร์มี่อ่ะเนวี่อะไรอย่างเงี้ย เนาะ ดูดิ อ่ะ พิมพ์รับมาได้จ้ะโอเนวี่จ้า แบรนด์ดังนั้นเลยอ่ะ ดูดิ แบรนด์ดังนั้นเลยอ่ะ อืม อ่ะ ใครชอบกระสอบนี้นะคะ พิมพ์รับมาได้เลย อ่าเดี๋ยวจะให้ดูป้ายอีกสักครั้งหนึ่งนะอ่ะแคปมานะคะลูกค้าท่านใดที่มาดูย้อนหลังนะแคปมานะ แคปมา ต่อไปนะคะขาสั้นผู้ชายค่ะขาสั้นผู้ชาย men denim short long มีแค่กระสอบเดียวพี่หมดแล้วไม่มีแล้วนะอันนี้นะ เปิดให้ดูไปเลยมีแค่ลูกเดียว อันไหน